สวัสดีกันด้วยนะครับ วันนี้ก็จะมาเล่น Minecraft เอาชีวิตรอด เหมือนเดิมแล้วนะ โอเค ตอนที่ 2 นะฮะ ผมสร้างบ้านผมเสร็จแล้วเนี่ย เนี่ยครับ ถามว่าเตียงเอามาจากไหนนะฮะ แกะก็ไม่มี ทำจากใยแมงมุมเนี่ยแหละ คือ part นี้เราจะมาลงเหมืองกันนะฮะ ลืมบอกทำชุดนี้แล้ว เดี๋ยว วันนี้คือเราจะมาลงเหมืองกันนะฮะใน part นี้ ละ โอเค อ้าว โอเค ได้ stick แล้วก็ ที่ขุด เมาส์เป็นไร วิ่งไปเลย โอ้ย <coughs> คือตอนนี้ก็ไม่สบาย ด้านไหนวะเนี่ย โอ้ไม่ใช่ด้านนี้ น่าจะด้านบน โอ้โห เกมแม่งหลุด นะฮะ ผมก็ได้ลงมาขุดไอรอนมั่งแล้วแหละเนี่ยที่เห็นกันนะฮะ แวะไปเอา potato มาด้วยนะจ๊ะ โอ้เจ็บ ใช้อันที่แบบ ไอเนี่ยหินไปก่อน หุ้ย ตอนแรกนึกว่าไอเนี่ย ดินเหนียว โอเค เดี๋ยว ปักเรียบร้อยเนี่ย โอ้โห เนี่ย บอกได้คำเดียวครับ เลิศนะฮะ แต่กลัวตาย มัน part นี้ไม่รู้เลยจะลงไปตายหรือเปล่าเนี่ย โอเค เดี๋ยว ตายแน่เลยเนี่ย ดูแล้วเนี่ย รอไปก่อน ใช้ที่ขุดผิดอีก โอ้โห ด้านนั้นกว้างใหญ่ครับ ปักเรียบร้อย เอ้ย เอามือขุดดีกว่า กว่าโดด โอ้ย ร่วงแน่เลยเนี่ย ปืบ เฮ้ย ยังได้ครับ ปึ๊บ นี่ ปึ๊บ หมูตกลงไปมีเสียง เอาหินนี่แหละ ต่อไป เราจะลองลงไปตรงน้ำดีไหมเนี่ย โอ้ย มันหลุดอีกแล้วอะ คือมันมีแก้ไหมแบบไม่ให้หลุด ขุดลงไปตรงนี้เลยเดี๋ยว ยังไงก็ต้องไปเอาเหล็ก แป๊บหนึ่ง ปึ๊บ เฮ้ย ไหนว่าเหล็กอ่ะ เดี๋ยว ชึบ จะลองต่อมาดูจะดูเหล็ก เอา อ่าฮะฮะ ตายแน่ๆบอก เออ อ้ายยา เกือบตายฮะ โอ้แล้วผมจะขึ้นยังไงเนี่ยประเด็น ไม่เป็นไร สำรวจไปเรื่อยๆครับ พาร์ทนี้ไม่อะไรมาก ง่ายๆตกไปก็ตาย แต่กูจะเสียดายมากนะสิครับ โอ้ ด่านอันกว้างใหญ่นะฮะ โอ้ยนั่นมันมีทางไปอีกอะ ลองไปดูแล้วกัน เอ้าไม่ใช่ทางแล้วล่ะ เฮ้ย ลาวาหมดเลย โอเคฮะ เอาละ เราจะต่อไปอย่างนี้ก่อน ขุดหินเพิ่มด้วย เดี๋ยวไม่มีต่ออีก จุบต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 ุบ ทองทองทอง ไอ้ที่กันทองร่วงก่อน อันนี้ขุดได้ปะ ไม่ได้ ได้ทองมาแล้ว เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยปุ๊บปุ๊บ ปุ๊บปุ๊บปุ๊บ ได้ทองมาแล้วครับ เฮ้ย เยอะเนี่ย เฮ้ย ไปได้ครับ ไปได้ โหแม่งเดินลัดเลาะมากอะบอกเลย เดี๋ยวนะ ยืนตรงนี้แล้ว กินอาหารแป๊บ โอเค แล้วเราจะขึ้นยังไง ประเด็น ขอไปด้านอื่นมั่งนะครับ แต่ยังหาทางไปไม่ได้ เอาละเราจะก็ เฮ้ยเฮ้ย โอ้โห ผมตายเนี่ย ผมเลยต้องลงไปเอาของมาใหม่เนี่ย เอา แต่ดีเนี่ย ของมันแค่หล่นลงไป มันไม่ได้หล่น ลงไปตรงลาวา โอ้ ผมต้องรีบ ตัดคลิปออกก่อนเลย แม่งเอ้ย เราต้องไปหาดันอื่นแล้วนะฮะ มันกว้างใหญ่แบบลาวามันเยอะนะฮะ เรา ยังไม่มีน้ำเลย อยากให้มันมีดันอีกอะ มาดี วาย บึ้มก็ไม่โดนกู จะหาว่านี่หรือเปล่าตาย แบบ game mode หรือเปล่าไม่ได้ game mode นะครับ บอกไว้ก่อน พูดไว้เลย เดี๋ยวจะหาว่า game mode เลยให้มันตายเองไป หาดันอยู่เนี่ย นี่ใช่ dungeon ไหม เฮ้ยมาแล้วแต่อาจจะยัง เลิกพูดเลย ผมนี่เลิกพูดเลย นู่นน่ะ ไปดูก่อน ดึกกว่าทำ มีแต่อะไรก็ไม่รู้ มีแต่ถ่าน สองอันพอ แล้วเราก็ไปทางนี้กันต่อ วัววัว เฮ้ย ที่เดิมปะวะ โห อยู่กันเป็นหมู่ ขอโทษนะ จำเป็น ไม่งั้นเดี๋ยวกูไม่มีอาหารแดก อุ้ย แม่งมืดอยู่ แม่งไร้ประโยชน์ โอ้ ทำอะไรไม่ได้เลย ดันอะไรเนี่ย ไม่ใช่ดันแล้วเนี่ย เพื่อนมึงตายแล้วอ่ะ มึงตายด้วยเลย เฮ้ย ใกล้หมู่บ้านเราด้วยแต่เราไม่เห็น มันน่าจะมีให้เราลงไป ขอโทษ เออ เฮ้ย ลาวา ไม้มีอีกครับ ทำทอส ชืบ ชืบ ละ โอ้ อุด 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 ทำเพื่ออะไรเนี่ย จบ โอ้ แล้วแม่งก็ไม่มีทางไปต่อ อะไรวะเนี่ย แล้วเจ้าไม่มีทางไปต่อ โอ้ย คันท้องสักครู่ โอเค เอาละ เฮ้ย กูหลงป่าวะ นั่นไงหมู่บ้านเรา เราไปสำรวจตรงนู้น ขอไปทำอาหารก่อน นะครับ เออ อยู่นี่ อยู่นี่ ทำให้พร้อมชุด เออ หมวก พูดผิด กางเกง ครบ มา ดาบ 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 โอเค ชิงชิง เก็บในนี้ ไว้ในนี้ก่อน ทอง อันนี้ อันนี้เอาไปต่อพวกบล็อกได้ อันนี้ก็จะเอาไปใส่ปุ๋ย ระหว่างรออาหารก็ไปรอปุ๋ยกันก่อน เฮ้ย ไม่ใช่ไปรอปุ๋ย เอาปุ๋ยไปให้มันเจริญเติบโตก่อน โอเคฮะ เอาละ เราก็บรรจงปลูกคืนเข้าไป เอาละฮะ โห เรียบร้อย บอกเลยเรียบร้อย ไป เตรียมไปสำรวจ เอามาแค่ 14 ก่อนก็ได้ เราจะตรงนี้ไปเรื่อยๆนะ เพื่อให้กลับบ้านทางถูกนะฮะ กูเป็นทาซาน โอ้ยโอ้ย ทาซานว่ายน้ำ ไม่ได้แดกกูหรอกครับ ไป ลุยเว้ย กินอันนี้ไปก่อนนี้มีเยอะ ผมไม่อยาก ฆ่าสัตว์เยอะนะฮะ ไปตรวจสอบดินแดนทะเลทรายกัน เพื่อมีวัด จะมีวัดให้เราไหมเนี่ย โอ้โหภูเขาทะเลทราย อาหารนี่ก็ลดเร็วเร็ว เฮ้ยสวยอ่ะ สวยเนี่ย อันนี้ส่วนตัวคิดว่ามันสวย ไม่เห็นมีอะไรเลย อ้อ ล่วงครับ เฮ้ยวัด เจอวัดแล้ว ใช่ป่าวะ นี่มึงเป็นไรเนี่ย แหมไม่ได้แดกกูหรอกครับ ฟึบ กูรู้ในนั้นมีระเบิด จืบ เขาเรียกว่าอะไร ไม่ใช่วัดอะใช่ป่ะ โอ้โห ขึ้นไง ต่อบล็อกนี้แหละ ออกไหนเนี่ยออกนี่แม่งเลยกูไม่แคร์ กูไม่แคร์ไอ้สัตว์ อ้าว กูแคร์แล้วเนี่ย เฮ้ยเอ้ยเอ้ย โอ้โห ขึ้นได้ยังเนี่ย ได้แล้ว นี่กูมาจากด้านไหนวะ เฮ้ยลืม เอาลืม ช่างมัน เดี๋ยวเราก็หา ทางกระเบงได้ละมั้งนะ แหม่ปิดทางกูเลย ด้านนู้นปะวะ ใช่ปะ เออด้านนี้ ขอเรียกอันนี้ว่าวัด ทะเลทรายแล้วกัน หรือว่าโบราณสถานไม่แน่ใจ ก็น่าจะสำรวจสุดแล้วล่ะ ขึ้นเลยแล้วกัน ที่จริงอยู่ผมจะมานี่เนี่ยพันเนี่ย จะมาขุดเหมือง ใช่ปะวะ ใช่เว้ย อ๋อวิ่งไป โอ้ยแหลกเอ้ยไม่แหลกกระตุก วิ่งไปครับวิ่งไป ยาวไปพวกมืดแล้ว ชิง กูถือดาบรอเลย วิ่งอย่างเดียว ยืมสัก2 อัน ผมชอบประตูแบบกงนะฮะกง แม่งให้ทีแม่งก็ให้โคตรเปลืองเลยให้3 อัน ไป น่าจะถูกแล้วล่ะ นี่ไง ขึ้นไปก็น่าจะเจอ งอ ปักไว้นะเราสำรวจไม่เสร็จ เอาบ้านกู เอาประตูแบบนี้แม่งเลย แม่งไม่ได้เข้าอะไรกันเลย เอาละ นอน โอ้ยยืดขาแป๊บหนึ่งปวดขา เอาละเช้าแล้วนะ ขอดอกไม้ไปตกแต่ง เก็บมาก่อนก็ได้ หรือช่างไม่เหอะไม่ตรงกัน ก็ ขอบคุณที่รับชมคลิปนะฮะ แล้วก็ขอบคุณที่เสียเวลามาดูคลิปผมนะฮะ ไว้เจอกัน part หน้าครับ บ๊ายบาย